สวัสดีค่ะ กุ้งจาก Phoonsamertractor สาขาระยองนะคะ วันนี้นะคะกุ้งจะพาลูกค้านะคะ มาชมรถเข้าใหม่ที่มีราคาประหยัดนะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าที่กำลังมองหารถราคาประหยัดอยู่นะคะ เป็นรถรุ่นไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ รถรุ่นเป็นรถของยันมานะคะ รุ่น EF312T นะคะ รถคันนี้นะคะเราจะขายตามสภาพนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพรวมกันก่อนนะคะ เราจะขายตามสภาพเลยนะคะ เดี๋ยววนดูคร่าวๆนะคะ ค่ะยางหน้ายางหลังดอกยังสวยอยู่นะคะแต่ว่าคันนี้นะคะเราจะขายตามสภาพ มีเล่มทะเบียนพร้อมปีรู้สึกจะเป็นปี 51 นะคะ แล้วก็รถคันนี้นะคะจะขายอยู่ที่ 139,000 บาทนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะงดต่อรองนะคะ ขายไปเลยพร้อมใบดันหน้าแล้วก็ผาน 3 นะคะสำหรับรถคันนี้เดี๋ยวเราจะพาลูกค้ามา ทดลองระบบกันนะคะ ว่าทุกระบบใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เดี๋ยวช่างเน็ตเชิญเลยค่ะ รถคันนี้นะคะเป็นรถราคาประหยัดที่ทางร้านนะคะนำเสนอให้กับลูกค้าเลยนะคะสตาร์ทติดง่ายนะคะ ระบบไฮดรอลิกปกตินะคะ เดี๋ยวเราจะทดสอบระบบเกียร์ให้ดูนะคะรถคันนี้นะคะแต่ใครได้ไปก็คุ้มมากๆเลยราคาประหยัดนะคะอยู่ที่ 139,000 บาทนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะมีเล่มทะเบียนพร้อมนะคะ แล้วก็อะไหล่นะคะยังหาได้ตามศูนย์ทั่วไปอยู่นะคะ ไม่ต้องเป็นอะไหล่เทียบไม่เหมือนรถเก่านอกนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะอะไหล่หาง่ายนะคะ ระบบเกียร์ใช้งานได้ปกตินะคะ ราคา 139,000 บาท มีเล่มนะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นใบดันหน้ากับผาน 3 นะคะ รถคันนี้นะคะ งดต่อรองนะคะ เป็นรถที่ใครได้ไปก็คุ้มนะคะสำหรับรถรุ่นนี้ คือสภาพ โดยรวมยังดีอยู่ยังใช้ได้งานได้ปกติ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฮดรอลิก ระบบเกียร์ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าน้ำหม้อน้ำนะคะ น้ำดันหรือเปล่า เครื่องเป็นยังไงนะคะ เราจะรีวิวให้ลูกค้าดูนะคะใครตัวยางก็ยังสวยอยู่เลย คันนี้คุ้มมากๆนะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นมีใบดันหน้าด้วยนะคะ ราคาแสนต้นๆเองนะคะ ลูกค้า ใครกำลังมองหารถที่ราคาย่อมเยาอะไหล่หาซื้อได้ง่ายสำหรับรถรุ่นนี้นะคะอะไหล่ก็ยังหาซื้อได้ง่ายและแถมมีเล่มด้วยนะคะ คือไปซื้อรถเก่านอกที่มีใบดันพร้อมเนี่ยมันก็แสนต้นๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นรุ่นนี้คือเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งได้เลยนะคะ น้ำไม่ดันนะคะตัวนี้เราเปิดตรงนั้นได้ไหมแนท เราจะดูไอได้ไหม เปิดได้ไหมแนทมีไหมมีให้เปิดไหมพี่ก็ไม่รู้ โอเคไม่เป็นไร ค่ะ สำหรับรถรุ่นนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ลูกค้ากำลังมองหารถราคาประหยัดนะคะสำหรับยันมารุ่นนี้นะคะราคา 139,000 บาทงดต่อรองนะคะมีเล่มทะเบียนพร้อมอุปกรณ์2ชิ้นมีใบดันหน้าเป็นรถที่อะไหล่ไม่ต้องไปเทียบนะคะหาซื้อสั่งซื้อได้ที่ศูนย์ของยันมาหรือร้านทั่วๆไปนะคะอะไหล่หาซื้อง่ายนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะที่ร้านพูนเสมอเอามา ให้ลูกค้าได้เลือกชมนะคะรถราคาประหยัดนะคะแสนต้นๆยังไงก็ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะลูกค้าที่ชมคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ